ชาวเน็ตจับตาดูความสัมพันธ์หลังแร็ปเปอร์หนุ่ม โต้ง ทูพี และนักแสดงสาว ปราง กัญญ์ณรัณ ถูกโยงปมดราม่า จากคำใบ้ปริศนาจากเพจเจ๊มอย 108 นางเอกหน้าเฉี่ยวกับหนุ่มมาดเท่ ยังรักกันดีอยู่ไหม ได้กลิ่นตุๆ ไม่สวีตเหมือนเมื่อก่อน ไม่กดไลก์ ไม่ลงรูปคู่ อาจจะยังรักกันดี แต่พักเพราะเป็นช่วงโปรโมตละครหรือเปล่า หลังจากหนุ่มโต้งออกมาเคลื่อนไหวสยบดราม่า โพสต์คลิปอวดบ้านใหม่ในยูทูบ ซึ่งสร้างไว้เป็นเรือนหอกับหวานใจ ก่อนที่จะเปิดมุมโปรดของสาวปรางภายในบ้านนอทางด้าน สาวปรางก็ได้โพสต์รูปภาพอวดความแซ่บอยู่ที่ทะเล จังหวัดกระบี่ เซ็กซี่ขยี้ใจ ทำเอาทะเลลุกเป็นไฟ แฟนๆ ต่างเข้ามาชื่นชมพร้อมแซวว่าสวยหุ่นลีน พร้อมทั้งลุ้นเชียร์ขอให้ทั้งคู่ลงรูปคู่สวีทหวาน หวังให้เรื่องราวดราม่าที่คนเข้าใจกันเป็นแค่เรื่องธรรมดา ที่ชายหญิงงอนกันปรางกัญญ์ณรัณอวดแซ่บโต้งทูพีสยบดราม่าข่าวสดบันเทิง